สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy เล่าเรื่องวันนี้ผมจะพาทุกคนไปไขข้อสงสัยและมาตั้งสมมุติฐานกันว่าถ้าวันหนึ่งโลกของเราต้องเผชิญกับซอมบี้เราจะอยู่ร่วมกับมันได้ไหมและเราจะใช้ชีวิตประจำวันยังไงรวมถึงมันมีโอกาสแปรผันเป็นซอมบี้ได้หรือเปล่าวันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบกันในคลิปเลยครับ ถ้าพูดกันถึงเชื้อไวรัสที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในโลกของเรานับวันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นและทุกคนเคยคิดไหมว่าถ้าเชื้อเหล่านี้ที่เราค้นพบกันปัจจุบันนี้ มีโอกาสทำให้คนที่ตายไปแล้วลุกขึ้นมาไล่กัดกินคนตามท้องถนนหรือตามบ้านได้หรือเปล่าวันนี้มีผลสำรวจตัวหนึ่งเกี่ยวกับเชื้อไวรัสซอมบี้ไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นจริงได้ไหม มีการค้นพบล่าสุดจากประเทศรัสเซียโดยนักวิจัยของรัสเซียได้ค้นพบซากฟอสซิลบางอย่างที่ยืนยันแล้วว่ามันคือซอมบี้ที่สูญพันธุ์ไปแล้วแต่ฝังอยู่ใต้ดินเพียงแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นเอง และนักวิจัยฝั่งยุโรปก็ได้หาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ลึกเข้าไปอีกว่ามีโอกาสที่ทำให้มนุษย์นั้นกลายมาเป็นซอมบี้ได้อีกหรือเปล่าและผลสำรวจก็รีบออกมาตามมาทันควันเลยทีเดียวครับเพราะได้มีผลสำรวจจากนักวิจัยฝั่งยุโรปได้ยืนยันแล้วว่าเชื้อไม่มีโอกาสกลายพันธุ์หรือทำให้มนุษย์กลายเป็นซอมบี้ลุกขึ้นมากัดแทะกินคนได้เหมือนในหนังตามที่เราเห็นแต่เชื้อพวกนี้ก็อย่าเพิ่งประมาทเพราะมันอาจจะทวีความรุนแรงมากขึ้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามมันก็ยังคงทำให้มนุษย์นั้นกลายเป็นซอมบี้ไม่ได้เหมือนตามที่เราเห็นกันในภาพยนตร์เลยครับเพราะได้มีผลสำรวจว่าเซลล์สมองของคนเรานั้นยากต่อการที่เชื้อพวกนี้จะเข้าไปแทรกแซงและทำให้กลายเป็นซอมบี้หรือผีดิบได้ แต่มันก็ไม่ใช่กับสัตว์โลกทุกๆชนิดอย่างเช่นการวิจัยล่าสุดเร็วๆนี้เองเกี่ยวกับการวิจัยสัตว์ชนิดเล็กๆที่เรียกว่ามดของกลุ่มประเทศลาตินอเมริกาชนิดหนึ่งที่นักวิจัยยืนยันแล้วว่ามันกลายเป็นซอมบี้ได้เนื่องด้วยมีเชื้อบางตัวที่มีการคล้ายคลึงกับซอมบี้มากที่สุดทำให้เจ้ามดพวกนี้กลายเป็นซอมบี้ได้ แต่ มันไม่มีโอกาสเกิดขึ้นกับมนุษย์เพราะมดนั้นแตกต่างกับมนุษย์มากเซลล์สมองของมดนั้นเล็กเกินไปและง่ายต่อการสิงสถิตของเชื้อพวกนี้จึงทำให้มดชนิดนี้กลายเป็นซอมบี้ในที่สุด หลังจากที่เราไปหาข้อมูลการวิจัยและการค้นพบต่างๆของหลายประเทศทั้งยุโรปรวมถึงลาตินอเมริกามาแล้วว่ามันมีโอกาสทำให้มนุษย์กลายเป็นผีดิบหรือซอมบี้เหมือนกับที่เราเห็นในหนังกันได้หรือเปล่า และวันนี้นั้นยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้เพราะผมจะพาทุกคนไปจำลองเหตุการณ์ว่าถ้าหากเราต้องใช้ชีวิตกับซอมบี้จริงๆเราจะอยู่กับเขาได้หรือเปล่าและเราจะเอาตัวรอดจากเขายังไงไปเชิญชมกันได้เลยครับ และวิธีการเอาตัวรอดจากซอมบี้วิธีที่หนึ่งคือ คุณต้องรีบวิ่งให้เร็วที่สุด เพราะมีผลสำรวจที่เหมือนกับที่เราเคยเห็นกันในหนังเลยว่าซอมบี้นั้นไม่สามารถวิ่งเทียบเท่ากับมนุษย์ปกติได้ เนื่องด้วยพวกมันนั้นถูกเชื้อบางอย่างครอบงำร่างกาย ให้กินแต่ของดิบ แต่ไม่สามารถบังคับให้ร่างกายตัวเองได้วิ่งเร็วเหมือนเช่นมนุษย์ของเรา แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ถ้าพวกคุณประมาท ถ้าไปเจอพวกมันอยู่กันเป็นฝูงเมื่อไหร่ และเจอดักหน้าดักหลังเหมือนกับที่เราเคยเห็นตามภาพยนตร์เนี่ย ถ้าคุณประมาทหรือคุณซวยไปเจอ ก็อาจจะสีมงเท่งได้เหมือนกันครับ สอง ความเชื่อผิดๆ เมื่อเผชิญหน้ากับซอมบี้ ทุกคนเคยเห็นกันในหนังมามั่งแล้วว่าวิธีการฆ่าซอมบี้ก็คือการยิงที่หัว แต่หารู้ไหมว่าเคยมีงานวิจัยล่าสุด ได้เปิดเผยมาว่าถ้าเราเผชิญหน้ากับซอมบี้จริงๆในโลกของความเป็นจริงนั้น เราไม่สามารถเราไม่สามารถใช้อาวุธโจมตีเข้าที่ศีรษะของพวกมันได้ และก็อย่าหวังว่าพวกมันจะเสียชีวิตอีกครั้ง เพราะการที่พวกมันเป็นซอมบี้มันไม่มีเลือดเนื้อ มันไม่มีความเจ็บปวดอีกแล้ว ดังนั้นความเชื่อที่ว่าเจอซอมบี้ให้เล็งไปที่หัวนั้น เป็นความคิดที่ผิดเลยทีเดียว เพราะคุณไม่สามารถฆ่ามันได้อีกครั้งอย่างแน่นอน นอกจากคุณจะเล็งไปที่หัวใจของมันเท่านั้น สาม เมื่อซอมบี้ครองโลกคุณคงจะเคยคิดกันแล้วใช่ไหมว่า คุณจะครอบครองทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ให้เป็นของคุณ โดยเฉพาะเงินมหาศาลที่อยู่ในธนาคาร แต่เดี๋ยวก่อน ในความเป็นจริงนั้น ถ้าเป็นไปอย่างนั้นจริงๆ เราจะเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ได้หรือไม่ แต่ถึงคุณครอบครองสมบัติทั้งหมดในโลกใบนี้ให้มาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียว แต่คุณเคยสังเกตบ้างหรือเปล่าว่า หากไม่มีคนชื่นชมคุณเหมือนตอนที่ทุกคนยังมีชีวิตอยู่ คุณยังต้องการสิ่งของพวกนี้ไปเพื่ออะไร เชื่อว่าคุณคงไม่คิดที่จะเอาเงินทองรวมถึงทรัพย์สินทั้งหมดไปอวดซอมบี้หรอกนะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ คลิปนี้ทุกคนคงหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่าซอมบี้มีโอกาสเกิดขึ้นจริงในโลกของเราหรือเปล่า จากเชื้อต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงเชื้อไข้เลือดออกที่กำลังระบาดอยู่หลายประเทศในตอนนี้ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรก็เชิญคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลย และก่อนจากกันไปวันนี้ผมขอไลค์กันคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ